สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดขอนำเสนอเมนู ผัดเนื้อแดง เป็นเมนูยอดฮิตของคน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ และเป็นเมนูที่แอดชอบด้วยแหละ เลยอยากมาแบ่งปันให้ทุกคน เมนูนี้อร่อยเด็ด เนื้อละมุนลิ้นค่ะ ขั้นตอนแรกนำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมากระเทียมนำมาหั่นเป็นชิ้นเหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำพริกชี้ฟ้าเขียวกับแดงมาหั่นเป็นชิ้นให้เท่าๆกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาตามด้วยข้าวโพดอ่อนนำมาหั่นเป็นชิ้นเหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาตามด้วยต้นหอม หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะ เรามาผัดเนื้อแดงกันค่ะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้ากระเทียมให้มีกลิ่นหอม พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกได้ประมาณ 80% นะคะ จากนั้นใส่ซอสแดง 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าซอสแดงให้เข้ากับเนื้อนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็ใส่ข้าวโพดอ่อน หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าเขียวกับแดงลงไปค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักจะสุกนะคะ ต่อมาตามด้วยต้นหอมใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ต่อไปใส่แป้งสาลี 1 ช้อนชาเพื่อความเข้มข้น เมื่อเราผัดจนสุกแล้วนำมาใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเนื้อแดง เป็นเมนูยอดฮิตของคน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะ